ฉันเองเพิ่งรู้ ว่าเธอนั้นมีอะไรแตกต่างจากเขา
สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะฮะ วันนี้พี่แว่นมีแผ่นรองเมาส์จาก SteelSeries มาให้ชมกัน นั่นก็คือ SteelSeries QcK XXL ตัวนี้ เห็น XXL นี่เหมือนไซส์เลยนะ ไซส์เสื้อใช่ครับ มันคือแผ่นรองเมาส์ที่ oversize มากๆนะ จาก SteelSeries ด้านข้างก็เป็นโลโก้เฉยๆ ด้านหลังก็จะเป็นคำอธิบายแต่ละภาษา ข้างในก็จะมีสติกเกอร์มาให้ สามแบบนะ สีขาวกับสีดำแล้วก็แนวตั้ง โอเคมาดู แผ่นรองเมาส์กัน ว้าวกล้องจับหมดหรือเปล่านะ สเปคนะฮะ หนา 4 มิล หนา 4 มิลเท่ากับ QcK Plus Heavy จะหนา 8 นะไอตัวนี้หนา 4 มิล นี่ สูง 40 เซน ยาว 1 หลา โบราณไหมวะบอกว่ายาว 1 หลา ยาว 90 เซนฮะ 90 เซนน่าจะเท่า 1 หลานะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็จะมีโลโก้ SteelSeries สีขาวอยู่ตรงขวาล่าง ก่อนจะพูดถึง Surface มาดูด้านหลังกันฮะ ที่จริงอ่ะพี่แว่นชอบ texture ตรงด้านล่างเขามากเลยนะ เขาจะมีโลโก้ SteelSeries วางแบบ มันเหมือนแผ่นรองเมาส์พวกไอ้ 9HD อะไรพวกนั้นอ่ะ ซีรีส์นั้นอ่ะมันสวยดี แต่ที่จริงมันเป็น ด้านล่างอ่ะ ด้านใต้ที่ทำให้พื้นมันติดกับพื้นหนึบๆอ่ะ มันไม่ใช่ว่าสองฝั่งนะ <laughs> แบบเฮ้ยอันนี้ฝั่ง control นะ ไม่ใช่ครับ ถ้าเอานี้เป็นฝั่ง control เล่นไม่ได้ครับ นี่ มันลื่น ปึ๊บ นี่ฮะ ติดพื้นหนึบเลย โอเค ว่าถึงเรื่อง Surface ของเขา พื้นผิวของเขาเหมือนกับ QcK Mass แล้วก็ QcK Heavy เป๊ะเลยครับ เหมือนกันเลย ความรู้สึกจะไม่เหมือน QcK Plus ถ้าคนเล่นแผ่นรองเมาส์ของซีรีส์จะทราบดี QcK Plus พื้นผิวของ QcK Plus ที่มันเป็นพวกทีมเกมต่างๆอ่ะ ทีม e-sport ต่างๆ กับพวก Heavy กับ Mass จะไม่เหมือนกัน Mass กับ Heavy เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน คือมันจะไม่ลื่นเท่า Plus เจ้าตัวนี้อยู่ในกลุ่มของ Mass กับ Heavy ครับ นี่ มาดูพื้นผิวนี่ฮะ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นชัดยันรูสิวหรือเปล่า นี่ฮะ ก็คือพื้นผิวอ่ะมันไม่ได้แตกต่างจาก Mass กับ QcK Plus แต่จุดขายของเขาคือความเป็น Oversize ซึ่ง SteelSeries ไม่ได้ทำ Oversize มานานครับ เจ้าตัวนี้เป็นตัวแรกที่ทำ Oversize วางคีย์บอร์ดกับเมาส์ได้เลยนะฮะ นี่ฮะวางคีย์บอร์ดด้านซ้ายเมาส์ด้านขวาหรือว่าคนถนัดซ้ายก็วางคีย์บอร์ดด้านขวาเมาส์ด้านซ้ายได้ จุดหนึ่งฮะที่พี่แว่นถามว่าชอบไหมชอบครับพี่แว่นชอบ เพราะว่าพี่แว่นเป็นคนที่วางเอาอะไรมาวางรองคีย์บอร์ดไว้อยู่แล้วแผ่นหนึ่งแล้วก็เมาส์แผ่นหนึ่ง ชอบครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ซีรีส์ทำคือไหนๆก็ทำแล้วทำให้สุดครับทำรุ่นหนา8มิลมาด้วยอันนั้นจะชอบมากเพราะว่า บางคนพี่แว่นคนหนึ่งชอบ หนามากๆนุ่มมากๆตอนนี้ก็ยังใช้ QCK Heavy อยู่สลับกันไปกับแบรนด์อื่นนะฮะแต่ด้วยความเป็น Heavy จุดขายของเขาคือมันหนา จะดีมากถ้ามันมีรุ่น XXL แล้วมันเป็นแบบหนา8มิลมาด้วยนี่คือ เด็ดมากนะสำหรับแผ่นรองเมาส์ของ SteelSeries นะฮะโอเคเจ้าตัวนี้ชื่อรุ่นว่า QcK XXL นะครับผมใคร ที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้ตามร้าน Gaming Gear ชั้นนำโดยทั่วไปนะฮะโอเควันนี้พี่แว่นแล้วก็ SteelSeries QcK XXL ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เธอ โอ้ ฉันจึงเดินเข้า